ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ได้ตอบกระทู้ของท่านกรุณพลที่มีความห่วงใยนะคะสำหรับผู้เช่าที่อยู่ในอาคารชุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปรากฏเป็นข่าวอย่างที่ท่านได้นำเรียนว่าในขณะนี้มีการนำ ผู้เช่าที่เป็นต่างชาตินะคะให้มาอยู่ในอาคารชุดนั้นอาจจะส่อให้เกิดช่องทางในการกระทำผิดกฎหมายได้แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายรบกวนความเป็นอยู่ในเรื่องความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่ได้ดิฉันได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็ได้สืบสาวราวเรื่องเรื่องทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้นำมาตอบข้อซักถามของทางท่านกรุณพลที่มีความกังวลใจในขณะนี้อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่า มีข่าวว่ามีชาวต่างชาตินะคะหลายๆชาติด้วยกันค่ะเข้ามาเอ่อเช่าอาคารที่เป็นข่าวรวมถึงที่ไม่เป็นข่าวด้วยที่เรารับทราบกันดีเกิดมาตั้งแต่สมัยที่เรามีแอปพลิเคชัน Airbnb ค่ะท่านประธานคะที่มีความหลากหลายแล้วก็มีการเปิดช่องให้ มีการให้เช่าในราคาที่ถูกกว่าโรงแรมมากฉะนั้นธุรกิจประเภทนี้ก็สามารถเป็นได้ทั้งในส่วนที่สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ให้มีการไหลเวียนให้มีการกระจายเงินอยู่ใน ระบบเศรษฐกิจของไทยได้มากมายแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยเพราะว่า Airbnb ที่เกิดขึ้นนั้นจะสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวที่ มี ค่าใช้จ่ายได้ถูกขึ้นกว่าไปเช่าตามโรงแรมโดยทั่วๆไปแล้วก็นั่นก็นำมาซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ฉันได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าในการนำห้องชุดให้เช่ารายวันเนี่ยค่ะมันจะมีพรบที่เกี่ยวข้องสองตัวด้วยกันก็คือพรบอาคารชุดกับพรบโรงแรมสำหรับอาคารชุดที่ให้เช่าเป็นรายวันถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้นะคะถือว่าถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถที่จะคุ้มกันได้ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในอาคารชุดนั้นๆเป็นใครบ้างเพราะในแต่ละครั้งที่มีการเข้าอยู่เนี่ยค่ะจะต้องมีการรายงานนำชื่อข้อมูลรายละเอียดของผู้ที่มาซื้อห้องชุดให้กับทางกรมการปกครองให้ได้รับทราบเพื่อที่จะทำเป็น บัญชีเอาไว้นะคะว่าในห้องชุดนี้เนี่ยผู้เช่าเป็นใครมาจากไหนเป็นคนไทยสัญชาติไทยหรือเป็นคนต่างชาติเพราะว่าในระเบียบก็คือชาวต่างชาติไม่สามารถที่จะถือครองนะคะอาคารชุดได้เกินกว่าร้อยละเก้าสิบ สี่สิบเก้านะคะของสัดส่วนพื้นที่ทั้งหมดฉะนั้นในข้อนี้เราตัดไปได้เลยว่าทางเจ้าหน้าที่จะไม่ยินยอมให้เกิดการ ถือครองพื้นที่โดยชาวต่างชาติมากเกินกว่าร้อยละสี่สิบเก้าแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะมีในส่วนที่ มีการ มาจดขอซื้อขอเช่าเนี่ยค่ะใน ในสัดส่วนที่ไม่เกินในตอนแรกแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้ถือหุ้นต่างๆนะคะทำให้พอมาคิดดูแล้วเนี่ยมันเกินร้อยละสี่สิบเก้าก็มีดังนั้นเจ้าหน้าที่ทราบค่ะในปัญหานี้ดังนั้นก็เลยฉันได้สอบถามไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะก็ต้องเรียนว่าในขณะนี้มีการทำงานร่วมกันจากหลายๆภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะคะในส่วนของกรมการปกครองกรมการที่ดินรวมถึงกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะที่เป็นส่วนของผู้ที่จะจดผู้ที่